สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆ พบกับโด่งเช่นเคยนะครับ และวันนี้นะครับโด่งจะพาทุกคนชมอีกหนึ่งเส้นทางที่เพื่อนๆสอบถามเข้ามามากเลยครับ หลายๆท่านสอบถามโด่งเข้ามาว่าถ้าจะเข้าสู่อำเภอเมืองจังหวัดเลยเนี่ยถ้าเราเดินทางมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับด้วยถนนหมายเลข ยี่สิบเอ็ด นะฮะพอมาถึงแยกโป่งชีเนี่ยเราควรจะเลี้ยวซ้ายไปที่อำเภอด่านซ้ายหรือว่าตรงไปที่อำเภอภูเรือนะครับซึ่งมีหลายๆคำถามสอบถามเข้ามาเยอะมากๆซึ่งโด่งก็จะบอกว่า ถ้าให้โด่งแนะนำเนี่ยโด่งแนะนำให้เลี้ยวซ้ายนะครับเข้าสู่อำเภอด่านซ้ายเนื่องจากเส้นทางนี้มีความคดเคี้ยวน้อยน้อยกว่านะฮะแล้วก็ วิวทิวทัศน์มีจุดชมวิวที่สวยงามนะฮะโด่งจะแนะนำให้เลี้ยวซ้ายตลอดเลยคราวนี้ก็จะมีคำถามว่า แล้วทำไมคุณโด่งไม่แนะนำให้ตรงไปนะฮะต้องบอกว่าสำหรับความรู้สึกโด่งนะครับโด่งรู้สึกว่าการตรงไปถนนเส้นนั้นเนี่ยเป็นถนนที่คดเคี้ยวโด่งใช้คำว่าคดเคี้ยวมากที่สุดในจังหวัดเลยนะครับคราวนี้ก็มีเพื่อนๆหลายหลายคนนะสอบถามว่าอีกว่าเอ๊ะคดเคี้ยวมากที่สุดในจังหวัดเลยเนี่ยคุณโด่งมันมันคดเคี้ยวขนาดไหนอะไรเงี้ยซึ่ง โด่งได้ทำ อี พี นี้มาพักใหญ่ๆแล้วฮะแต่ว่าวันนี้โด่งขออนุญาตพาทุกคนนะครับไปอัปเดตเส้นทางนี้กันว่าเส้นทางที่คดเคี้ยวมากที่สุดของจังหวัดเลยเนี่ยมันจะคดเคี้ยวขนาดไหนนะแล้วก็ลักษณะเส้นทางเป็นยังไงวันนี้ไปอัปเดตด้วยกันครับไปครับ
ชีวิตคือการเดินทาง หลากหลายเส้นทางให้เดินไป ชีวิตที่ไม่ต้องเหมือนใครก้าวไปตามหัวใจ ของเราเอง ภาพที่คุณเห็นคือสิ่งที่ผมเห็น จะร้อนหรือหนาวเย็นเที่ยวไปด้วยกันชีวิตสุดโต่ง
ตอนนี้นะครับเราวิ่งอยู่ที่ถนนหมายเลข ยี่สิบเอ็ด ด้านหลังของเราก็คืออำเภอหล่มเก่านะฮะเราเห็นป้ายที่หลบๆอยู่ตรงนู้นคือเลี้ยวตรงนี้นะฮะเขาจะเขียนว่าเลี้ยวซ้ายนะครับ ไปที่อำเภอด่านซ้ายนะฮะ แต่ว่าป้ายที่ถูกบังอ่ะมาดูป้ายด้านหน้าตรงนี้นะฮะ ด้านหลังคืออำเภอหล่มเก่านะครับเขาจะเขียนป้ายว่าเลี้ยวซ้ายที่อำเภอด่านซ้ายนะครับแล้วก็มีตรงไปที่จังหวัดเลยนะครับมีป้ายเมื่อสักครู่นะฮะซึ่งเส้นทางที่ผมแนะนำอ่ะโด่งแนะนำให้เลี้ยวซ้ายนะครับซึ่งจะมีความคดเคี้ยวน้อยกว่าแล้วก็ พอพ้นช่วงที่เป็นเส้นทางคดเคี้ยวนะครับก็มีจุดชมวิวของอำเภอด่านซ้ายที่สวยงามนะครับมีจุดเช็คอินให้ถ่ายภาพ แต่ถ้าตรงมาเนี่ยก็คือทางก็ไปได้เหมือนกันนะครับจะขึ้นป้ายว่าอำเภอภูเรือนะครับสี่สิบเอ็ดกิโลจังหวัดเลยจากจุดนี้เก้าสิบกิโลนะฮะซึ่งเส้นทางตรงนี้เนี่ย จี พี เอส มักจะพานักท่องเที่ยวตรงมาในเส้นทางนี้นะครับแต่วันนี้โด่งจะพาไปอัปเดตกันว่าทำไมโด่งไม่แนะนำให้ตรงมานะฮะเพราะว่าสาเหตุเดียวคือโด่งให้ฉายาว่าเป็นเส้นทางที่คดเคี้ยวมากที่สุดของจังหวัดเลยนะฮะพอเราขับเข้ามาเราจะเห็นเลยนะว่าโอ้โหเริ่มแล้วนะครับแค่เข้ามานะฮะยังไม่ถึงกิโลเนี่ยเส้นทางเนี่ย บอกได้เลยครับเจอความคดเคี้ยวในเส้นทางสำหรับสายที่นักท่องเที่ยวนะฮะสำหรับสายไหนที่เป็นสายเมารถนะฮะโด่งแนะนำเลยว่าโหหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงนะครับเส้นทางนี้ความคดเคี้ยวในเส้นทางนี้มีเยอะมากๆเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะขนาดไหนนะแล้วก็ปัจจุบันนี้เส้นทางนี้เป็นยังไงนะครับโด่งอัปเดตให้ล่าสุดเลย วันนี้นะครับเป็นวันที่ วันนี้วันที่สามสิบนะครับเดือนสิบเอ็ดเดือนพฤศจิกายนนะครับสองพันยี่สิบห้าอ่า ไปครับอัปเดตเส้นทางนี้ด้วยกัน หลังจากที่เราขับเข้ามานะครับหลักกิโลเมตรที่ประมาณสามร้อยยี่สิบสี่นะครับซ้ายมือเมื่อสักครู่เนี่ย พอเราเห็นหลักกิโลเมตรนี้นะครับเส้นทางจะเริ่มบีบแคบนะครับจากเส้นทางกว้างๆจะเป็นเส้นทางสองเลนขับสวนแบบนี้นะครับ และเส้นทางจะเข้าสู่โหมดที่เป็นเส้นทางคดเคี้ยวตลอดเส้นทางเลยครับทุกคน อ่ามาดูนะครับว่ามันคดเคี้ยวขนาดไหน ตอน เอ่อเมื่อสักสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยที่เส้นทางมันมันถนนมันเล็กกว่านี้นะครับ แล้วผมมีโอกาสได้ขับผ่านมาในเส้นทางนี้ต้องบอกว่าโอ้โหยิ่งตอนถนนเล็กนะฮะความคดเคี้ยวมันยิ่งมากนะครับพอถนนกว้างขึ้นเนี่ยเอ่อมันทำให้เราขับง่ายขึ้นแล้วก็ความคดเคี้ยวมันหายไป มากพอสมควรแต่ว่า เอ่อถ้าเทียบกับเส้นทางอื่นๆในจังหวัดเลยนะครับถ้าเทียบกิโลต่อกิโลเนี่ย เอ่อโด่งยกให้ว่าเส้นทางนี้นะครับเป็นเส้นทางที่คดเคี้ยวมากที่สุดถ้าเทียบกิโลต่อกิโลนะครับ เพราะว่าเอ่อโด่งเคยนั่งนับคร่าวๆนะฮะในช่วงยี่สิบกิโลในช่วงที่เป็นเส้นทางคดเคี้ยวแบบพีคๆแบบนี้นะฮะ ประมาณ เราวิ่งอยู่ประมาณช่วงนี้ฮะประมาณยี่สิบกิโลในช่วงนี้เนี่ยโด่งนับได้นะฮะที่นับได้คร่าวๆนะ น่าจะหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดโค้งขึ้นไปนะครับแต่ว่าเคยเคยพยายามนับบางครั้งก็ได้ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบางครั้งก็อยู่หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดโค้งประมาณนี้ครับคือคือนับแต่ละครั้งมันไม่ค่อยเท่ากันนะเนื่องจากว่าขับไปนับไปไม่ไม่มีคนช่วยนับนะครับแต่ว่าน่าจะอยู่ประมาณนี้แหละ คือก็ถือว่า ถือว่าเป็นเป็นยี่สิบกิโลเมตรที่ที่คดเคี้ยวมากๆนะฮะ ถ้าเทียบกับเส้นทางอื่นๆนี่ฮะ ตอนนี้ถนนมันกว้างขึ้นมันก็เลยทำให้ความคดเคี้ยวนะครับหรือว่าความแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะการการความรู้สึกว่ามันคดเคี้ยวมากแล้วขับยากเนี่ยมันหายไปเยอะนะฮะ ตอนนี้ถ้าดูจากพื้นผิวถนนเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าถนนเส้นนี้เพิ่งได้รับการปรับปรุงนะฮะผมคิดว่าน่าจะไม่นานเลยแหละน่าจะล่าสุดไม่นานเลยฮะเนื่องจากว่าผิวถนนได้เรียบมากๆนะครับแล้วก็ พื้นผิวสีของยางมะตอยเนี่ยยังดูดำสนิทอยู่เลยนะฮะ ก็เลยถือโอกาสนี้มาอัปเดตเส้นทางนี้ให้ทุกคนได้ชมพร้อมๆกันเลยเนื่องจากว่ามีการปรับปรุงเส้นทางด้วยนะครับนี่ ความคดเคี้ยวเส้นทางนี้ดูโค้งนะครับแต่ละโค้งโอ้โห ถ้ามากลางคืนนะครับคือถ้ามากลางคืนเนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายเนื่องจากว่ามันมีโค้งเล็กๆเยอะนะฮะ นี่จะเห็นเลยว่ามันมีโค้งเล็กๆเยอะแล้วก็ไม่มีไฟส่องสว่างนะครับในเส้นทางนี้ มากลางคืนนี้มืดมากเลยแต่ในทางกลับกันนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายไปในเส้นทางต้นคลิปไปที่อำเภอด่านซ้ายเนี่ย พอเราขึ้นผ่านเขาลูกนั้นพอลงไปปุ๊บก็ เจอเมืองเลยครับอำเภอด่านซ้ายแล้วก็เป็นถนนสี่เลนนะครับวิ่งไปจนถึง อำเภอภูเรือเลยซึ่งเส้นทางนู้นจะวิ่งง่ายแล้วก็สะดวกกว่านะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เดินทางมาถึงในเวลากลางคืนเนี่ยโด่งแนะนำให้เลี้ยวซ้าย แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากมาชมวิวทิวทัศน์ของถนนเส้นนี้นะครับถ้ามาในช่วงกลางวันก็โอเคครับนะฮะ โค้งมันจะโค้งหักศอกเล็กๆเยอะนะครับถ้ามาในเวลากลางคืนเนี่ย อาจจะทำให้ขับยากแล้วก็ค่อนข้างที่จะอันตรายเนื่องจากว่า ไฟหน้ารถเรามันมันเจอโค้งแล้วมันมันเลี้ยวไม่ทันนะฮะถ้าขับมาเร็วๆมืดมากนะครับในเวลากลางคืน แต่ในเวลากลางวันอ่ะสำหรับคนที่ชอบวิวทิวทัศน์ถนนคดเคี้ยวเนี่ยบอกว่าเส้นนี้ก็เป็นถนนอีกเส้นหนึ่งนะครับที่ได้มาขับรถเล่น โดยเฉพาะเพื่อนๆที่เป็นสาย biker นะครับใครที่อยากมาเล่นโค้งหรือว่าอยากมา action กับการขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยถนนช่วงนี้โด่งแนะนำเลยครับจะเป็นช่วงที่ขับสนุกจริงๆสำหรับสำหรับสายมอเตอร์ไซค์นะครับเนื่องจากว่า เราสามารถใช้ action ของร่างกายนะครับสามารถแบนเข้าโค้งสามารถเล่นโค้งสนุกกับเส้นทางได้นะฮะในเส้นทางนี้ เอ่อรถน้อย อ่าถนนเส้นนี้รถใช้สัญจรน้อยครับอ่าปริมาณการการการ วิ่งของรถในเส้นทางนี้ไม่เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆที่เป็นสาย biker เนี่ยโอ้ถ้ามาเห็นเส้นทางแบบนี้นะครับโด่งแนะนำเลยน่าจะชอบน่าจะสนุกเลยแหละครับ แต่สำหรับสายเมารถนี่เนี่ยฮะดูเอาเลยครับถ้าสายเมารถเนี่ยโด่งเชื่อว่า จะท่านจะเจอยี่สิบกิโลที่ที่ที่โหดร้ายครับต้องบอกว่าเป็นยี่สิบกิโลที่โหดร้ายจริงๆถ้าถ้าเป็นสายเมารถนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับโด่ง ตัดต่อน้อยมากๆจริงๆอยากจะรันยาวเลยครับแต่ว่า น่าจะใช้เวลาของของคลิปวิดีโอมันเยอะไปนะฮะโด่งก็เลยพยายามตัดต่อในช่วงที่โด่งรู้สึกว่าเส้นทางมัน ไม่ไฮไลท์เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่เดี๋ยวนะฮะดูหลักกิโลเมตรด้านหน้าตอนนี้เราเข้ามาสู่หลักกิโลเมตรที่อ่าซ้ายมือตรงนี้ครับ หลักกิโลเมตรที่สามร้อยยี่สิบเก้านะครับ อ่าเราจะเริ่มโอ้โห <laughs> อาจจะมีเสียงน้ำกระเด็นกระดอนหน่อยนะครับเนื่องจากว่าความคดเคี้ยวในเส้นทางเยอะมากแล้วของในรถมันกลิ้งไปกลิ้งมานะครับ เนี่ยฮะ เส้นทางนี่คดเคี้ยวเลย แล้วก็ในเส้นทางนี้เนี่ยถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวนะครับถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวที่ที่ความชื้นเหมาะสมเนี่ย เราก็จะเห็น พี่เมฆพี่หมอกนะครับลอยอยู่ด้านซ้ายมืออะไรเงี้ยครับสวยครับเส้นทางนี้สวยเลยถ้ามาช่วงเช้าๆนะครับเส้นทางนี้เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่บรรยากาศสวยงามมากๆเนี่ยฮะ อยากให้เห็นว่าความคดเคี้ยวเป็นยังไงนะครับ แต่ถ้าถามถึงสภาพผิวถนนโดยรวมโด่งถือว่าถนนดีมากนะครับ ผิวถนนดีมากๆ ไม่เป็นหลุมเป็นบ่อเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ มีการปรับปรุงถนนเป็นระยะระยะ แล้วก็ผิวถนนณปัจจุบันเนี่ยเรียบนะครับ แล้วก็ ขับแบบชิวๆเลยฮะ ถ้าใครที่ชอบแบบ ถนนในลักษณะแบบนี้นะครับ ขับมาดูวิว แล้วก็ถนนคดเคี้ยว แต่ถ้าคาดหวังการทำความเร็วในถนนเส้นนี้โด่งคิดว่าไม่ได้ครับ ถ้าถ้าจะรีบร้อนเดินทางทำความเร็วรีบเดินทางไปถึง อำเภอภูเรือหรือรีบเดินทางไปถึงอำเภอเชียงคานเนี่ยเลี้ยวซ้ายตรงต้นคลิปเลยครับ แต่ถ้าใครที่อยากเปลี่ยนเส้นทางใหม่ๆนะฮะโอ้ก็ เส้นทางนี้เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่สวยงามนะครับ เมื่อสมัยที่ทำ YouTube แรกๆเนี่ย โด่งโด่งเคยมาถ่ายถ่ายถ่ายเส้นทางนี้นะครับด้วยด้วยมอเตอร์ไซค์ แล้วก็มา ถ่ายทอดประสบการณ์นะครับของการขับมอเตอร์ไซค์ช่วงนั้น เป็นถนนที่ ถ้าใครที่เป็น biker มือใหม่ๆนะครับที่อยากจะฝึกปรือฝีมือเรื่องของการขับรถเข้าโค้งนะครับเรื่องของการ ใช้ใช้เกียร์ใช้เบรกนะฮะใช้คลัตช์ให้ถูกต้องเพื่อจะฝึกตัวเองในการเดินทางไกลๆนะฮะหรือว่าฝึกตัวเองก่อนที่จะขึ้นไปเที่ยวแม่ฮ่องสอนอะไรเงี้ยครับก่อนที่จะขึ้นไปเที่ยวภาคเหนืออะไรเงี้ยใครที่อยู่ทางโซนภาคอีสานเนี่ยบอกว่าการมาใช้เส้นทางนี้นะครับเพื่อจะ up skill หรือว่าเพื่อฝึกปรือฝีมือตัวเองนะครับเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางเนี่ยถนนเส้นนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นถนนครูอีกเส้นหนึ่งได้เลยนะครับ เพื่อจะได้ใช้เบรกนะฮะใช้คลัตช์ใช้ action ของร่างกายนะครับในลักษณะของโค้งเนี่ย น่าจะ น่าจะเกือบครบ ทุกองศาเลยนะครับ ถ้าสังเกตในกล้องเนี่ยจะเห็นว่ามีทั้งโค้งตัว ยู โค้งเลขศูนย์โค้งหักศอกอะไรคือแบบ มีหมดเลยฮะมีให้มีให้ action ได้ได้ครบทุกรถเลยฮะ ไม่ว่าจะเป็นโค้งตัว S เพื่อนๆสามารถมาเขาเรียกว่ามาฝึกทักษะนะครับตรงนี้ได้เลยแต่ว่า โดดแนะนำว่าทุกเส้นทางนะครับ การขับรถชมวิวเนี่ยหรือว่าการขับรถเพื่อความสนุกสนานเนี่ย ไม่จำเป็นต้องใช้ความเร็วสูงนะครับไม่จำเป็นต้องใช้ความเร็วสูงใช้ความเร็วให้เหมาะสมให้ปลอดภัยนะครับเพราะว่าความเร็วที่มากเกินไปเนี่ยนอกจากมันจะอันตรายตัวเราแล้วนะฮะ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยบางทีมันก็ส่งผลกระทบต่อผู้อื่นด้วยบางทีเขาตั้งใจที่จะมาเที่ยวกันมาออกทริปกันนะฮะ มาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยโอ้โหไม่ใช่แค่ตัวเรานะครับเพื่อนร่วมทางเพื่อนร่วมถนนของเราก็มากล่อยด้วยนะครับยิ่งถ้ามีการสูญเสียเนี่ย ยิ่งเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นการขับรถท่องเที่ยวเนี่ยเราไม่ต้องใช้ความเร็วนะครับผมอยากให้ทุกคนขับรถชมวิว แล้วก็ใช้ความเร็วให้เหมาะสมนะฮะกับเส้นทางนั้นๆไม่ต้องเร็วมากหรือว่าไม่ต้องช้ามากเกินไปนะครับถ้าใครที่อยากขับรถช้าก็ชิดซ้ายนะครับก็ เขาเรียกว่าแบ่งปันเส้นทางซึ่งกันและกันก็ทุกคนก็จะได้เที่ยวสนุกไม่มีใครต้องมาหงุดหงิดกับเส้นทางนะ เราเห็นว่าเนี่ยฮะตั้งแต่เข้ามาจากหลักกิโลเมตรเมื่อสักครู่นะครับโด่งแทบไม่ได้ตัดไม่ได้ตัดต่อเลยนะครับเพื่อนๆทุกคนจะเห็นว่าโอ้โห นี่โค้งเมื่อไหร่มันจะหมดนะครับเยอะจริงๆเยอะมากๆเส้นทางที่ขึ้นภูทับเบิกนะครับจาก จากเอ่อเซเว่นถึงยอดภูทับเบิกเนี่ยเส้นทางประมาณยี่สิบกิโลเนี่ยตรงนั้นถ้าโด่งจะไม่ผิดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดโค้งนะฮะ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดโค้ง จากจากเซเว่นด้านล่างนะถึงยอดภูทับเบิกหนึ่งร้อยสิบเอ็ดโค้ง แต่ตรงเนี้ยยี่สิบกิโลเหมือนกันนะครับถ้าเราวัดอ่ะถ้าเราวัดจริงๆในช่วงที่เป็นเส้นทางที่เป็นโค้งนะฮะที่เป็นเส้นทางไฮไลท์อย่างเงี้ยที่โด่งเคยวัด ประมาณถ้าวัดเทียบยี่สิบกิโลอ่ะเส้นทางนี้ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดโค้ง นับหลายครั้งมันไม่ค่อยเท่ากันนะฮะแต่ว่าโด่งประมาณให้ประมาณนี้นั่นแปลว่าความคดเคี้ยวของเส้นทางตรงนี้นะครับคดเคี้ยวมากกว่าเส้นทางที่ขึ้นไปภูทับเบิกนะครับ ตอนนี้หลักกิโลเมตรที่สามร้อยสามสิบสามเราจะเห็นว่าโอ้โหความคดเคี้ยวเนี่ย ไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับ ทางตรงในเส้นทางนี้มีน้อยมากๆเราเห็นความคดเคี้ยวนี่แทบตลอดเส้นทางเลย ถ้าใครที่นับโค้งเก่งๆนะฮะลองมานับดูหลงว่า หลงว่าน่าจะ น่าจะได้ได้ตัวเลขที่อาจจะเยอะกว่าโด่งก็ได้นะครับเพราะว่า ช่วงที่เข้ามาในเส้นทางแรกๆเนี่ยโด่งก็ยังไม่นับนะครับจะโด่งจะเริ่มนับเส้นทางที่มันเริ่มเป็นโค้ง ที่เข้าสู่โค้งเยอะๆแบบนี้ฮะโด่งเพิ่งจะเริ่มนับ มันก็เลย ไม่แน่ใจสักที <laughs> เนื่องจากว่าขับไปนับไปเรื่อยๆนะครับบางทีก็ ก็ต้องใช้สมาธิกับการขับเพราะว่าถ้านับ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 แล้วจำอย่างเดียวบางทีมันขาดสมาธิเกินไปบางโค้งมันมันต้องใช้สมาธิเยอะ บางทีก็นับผิดนับถูกบ้างแต่ว่าตัวเลขไม่น่าจะคลาดเคลื่อนเท่าไหร่อะ เมื่อก่อนเนี่ยพอโค้งแบบนี้นะครับถนนไม่กว้างแบบนี้นะครับยากมากๆถนนแคบเล็กนิดเดียวเลยฮะ แต่ตอนนี้เนี่ย จะเห็นว่าพอช่วงไหนที่มันมีโค้งเยอะๆหรือว่าช่วงไหนที่มีการขึ้นเขาลงเขาก็มีการขยายถนนให้ใหญ่ แล้วก็ผิวถนนดีมากๆนะฮะในกล้องน่าจะเห็นชัดเลยผิวถนนเรียบมาก ต้องยกนิ้วให้เลยฮะว่าว่าถนนเส้นนี้ปรับปรุงแล้วโอ้โหดูเนี่ย น่าขับรถมากๆใครที่เป็นสาย biker มาเส้นทางนี้น่าจะสนุกสนานเลยแหละครับ ความคดเคี้ยวก็ หายไปเยอะถนนกว้างขึ้นขับง่าย นี่ฮะเห็นไหมฮะโอ้โห พี่หมาน้อยเริ่มเลยครับ <laughs> นี่ถ้าปกติมากับน้องจอยนะเวลาที่ไปไหนมาไหนที่แล้วเขาเห็นเห็นหมาเห็นสุนัขอยู่ริมทางแบบนี้แล้วเหมือนไม่มีบ้านคนเงี้ยน้องจอยเขาจะชอบ mark ไว้ว่า ว่าเออถ้าเราผ่านมาอีกนะถนนเส้นนี้นะเดี๋ยวเราเอาอาหารอาหารหมาใส่รถมานะอะไรเงี้ย เหมือนน้องจอยเขาจะชอบแบบ mark เป็นพิกัดพิกัดจุดไว้นะว่าตรงนี้มันมีหมาจรเยอะนะตรงนี้มันมีแก๊งหมาอยู่ถนนเส้นนี้อะไรเงี้ย ถ้าไม่ลืมพอเรากลับไปในเส้นทางนั้นเราก็จะซื้ออาหารหมานะครับใส่รถไว้แล้วก็ พอไปถึงที่น้องจอยเขาก็จะเหมือนเหมือนตัดถุงเลยครับแล้วก็วางไว้เลย เผื่อเขาผ่านมาหรือว่าเขาอยู่ตรงนั้นเขาจะได้กินนะฮะก็ไม่รู้ว่ามีเจ้าของหรือไม่มีเจ้าของแต่ว่า แต่ว่าเราก็เหมือนเหมือนผ่านมาเราก็ได้ ได้ให้อาหารเขานะครับ แต่ผมคิดว่าบางทีก็ก็ อาจจะมีเจ้าของแต่ในหลายๆเส้นทางที่ที่ไปเราก็ไม่เห็นบ้านคนนะครับเราก็คิดว่าเขาน่าจะ หากินอยู่แถวแถวนั้น อาจจะเป็นหมาจรที่แวะไปไปขอข้าวบ้านนั้นทีหรือว่า แวะไปหาอาหารที่นั่นที่นี่กินที แต่ว่าแต่ว่าที่เราเห็นเนี่ยถ้าเขาผอมมากๆอะไรเงี้ยเราก็จะ ผ่านไปทุกครั้งเราก็จะซื้ออาหารเป็นกระสอบนะครับไปวางไว้ ก็ไม่เป็นไรครับแบ่งปัน เพราะว่าที่บ้านก็เลี้ยงเยอะมากครับเลี้ยงทั้งทั้งหมาทั้งแมวทั้งนก เยอะจริงๆฮะ นี่เส้นทางยังไม่หมดนะครับ ยังไม่หมด เอ่อพอเราออกจากเส้นทางที่มีความคดเคี้ยวแบบนี้เราเห็นเลยครับว่าเป็นเส้นทางเขาจะกว้างขึ้นแล้วก็เป็นเส้นทางที่ที่เหยียดตรงมองเห็นเลยฮะ แต่ตราบใดที่เรายังเห็นภูเขาแบบนี้นะครับแสดงว่าในเส้นทางนี้ยังอยู่ในโหมดเส้นทางคดเคี้ยวเห็นไหมด้านซ้ายป้ายจะบอกเลยนะครับว่าเรายังอยู่ในโหมดของเส้นทางที่มีความคดเคี้ยวนะครับ การแซงกันในเส้นทางนี้ อันตรายนะครับ บอกเลยว่าอันตรายเนื่องจากว่า เอ่อเส้นทางนี้ถ้าในช่วงที่พีคๆนะครับแล้วก็ คนมาใช้รถใช้ถนนในเส้นทางนี้เยอะๆเนี่ยด้วยความที่เป็นโค้งแบบนี้ เวลาที่แซงในโค้งแล้วไปเจอกันเนี่ยโอ้โหหลบกันยากจริงๆนะครับต้องบอกว่าจะเอกันเนี่ยหลบกันยากเลย แต่ถ้าเป็นรถเก๋งรถขนาดเล็กแล้วรถที่คล่องตัวเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาครับแต่ว่าด้วยเส้นทางนี้เนี่ยตั้งแต่ขับเข้ามาเนี่ยเอ่อ บางทีรถรถเพื่อการเกษตรก็เยอะนะครับ เนื่องจากว่าด้านซ้ายด้านขวาส่วนมากโด่งเข้าใจว่าน่าจะเป็นไร่เป็นสวนของชาวบ้านที่อยู่แถวนี้นะครับบางทีเขาก็มาเก็บไม้มาหาของป่าอะไรเงี้ย ซึ่งรถซึ่งรถที่เพื่อการเกษตรหรือว่ารถที่เป็นรถคอกที่ขนส่งหนักๆเนี่ย โหถ้าเจอกันในโค้งนะครับเขาไม่ได้มีความคล่องตัวที่จะหลบกันได้เร็วขนาดนั้น อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เยอะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ย จะเห็นว่าโอ้โหเส้นทางนี้ได้รับการปรับปรุงน่าจะทุกช่วงแล้วนะครับ อันนี้ก็อีกเป็นอีกช่วงหนึ่งนะฮะที่ที่ ถนนลาดยางยังดำอยู่เลย นี่ฮะ พอเรามาถึงตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าหลักกิโลที่เท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกัน เนี่ยพอเรามาถึงตรงนี้นะครับเราจะเห็นเลยว่าป้ายเขาจะบอกว่าตรงไปที่อำเภอภูเรือนะครับเห็นไหมแล้วถนนก็จะเหยียดตัวออกอันนี้คือสิ้นสุดจุดที่ต้องบอกว่าสิ้นสุดถนนช่วงที่มันหมดโค้งนะครับเราจะเห็นแบบนี้เลยแล้วก็ทิวทัศน์ด้านซ้ายด้านขวาเราจะเห็นว่าภูเขาหายไปนะฮะ เราก็เส้นทางอย่างเงี้ยจะเหยียดลงไป จะเหยียดตรงไปนะครับอ่าป้ายบอกอำเภอภูเรือเลยอีกแค่ยี่สิบห้ากิโล แล้วเราก็จะขับเส้นทางแบบนี้นะครับไปจนถึงสามแยกอ่าเดี๋ยวเราไปปิด อี พี ตรงสามแยกที่ก่อนจะเลี้ยวขวาไปที่อำเภอภูเรือกันนะครับ และตรงนี้นะครับเราจะมาถึงสามแยกจะเห็นป้ายชัดเจนเลยว่า สามแยกด้านหน้าเนี่ยเขาจะบอกว่าเลี้ยวซ้ายไปที่อำเภอด่านซ้ายนะครับเลี้ยวขวาไปที่อำเภอภูเรือแล้วก็เลี้ยวขวาไปที่จังหวัดเลยนะครับ นั่นแปลว่าถ้าเราเลี้ยวซ้ายตั้งแต่ต้นคลิปนะครับไปที่อำเภอด่านซ้ายเนี่ย เส้นทางจะมาบรรจบกันที่สามแยกด้านหน้าตรงนี้นะครับก็คือถ้ามาจากอำเภอด่านซ้ายนะครับจะมาจากซ้ายมือของกล้องนะฮะอ่าจะมาจากซ้ายมือของกล้องก็คือมาจากถนนหมายเลขสองศูนย์หนึ่งสามนะครับ ด้านซ้ายจะมาจากด้านซ้ายแล้วก็มาบรรจบกันตรงนี้นะฮะ ซึ่งถ้าใครที่เลี้ยวซ้ายต้นคลิป ก็จะมาบรรจบกับเส้นทางนี้ตรงนี้เลยครับ และตรงนี้ก็คือสามแยกโคกงามนะฮะ เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูนะครับว่าการเดินทางเข้าสู่จังหวัดเลยเนี่ยในสองเส้นทางที่โด่งบอกนะครับว่าอยากจะเดินทางมาในเส้นทางแบบไหนลักษณะยังไงก็สามารถเลือกได้นะครับใครที่ชอบลักษณะแบบไหนอยากจะเดินทางด้วยความรู้สึกแบบไหนชอบเส้นทางคดเคี้ยวหรือว่าชอบเส้นทางที่วิ่งตรงง่ายๆนะครับเนื่องจากว่าถ้าเรามาจากซ้ายมือในกล้องตอนนี้นะครับเส้นทางที่มาเนี่ยจะเป็นถนนสี่เลนนะครับจากอำเภอด่านซ้ายถึงอำเภอภูเรือเลย เป็นเส้นทางที่ค่อนข้างตรงแล้วก็ขับง่ายนะครับแต่ว่าถ้าใครตรงมาในเส้นทางในคลิปนี้ก็จะได้รับอรรถรสอีกแบบนึงนะครับ โดยหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับนักเดินทางและก็นักท่องเที่ยวทุกคนนะครับในทุกๆ อี พี อยากให้ทุกคนเดินทางท่องเที่ยวปลอดภัยแล้วก็อยากให้ทุกคนเดินทางท่องเที่ยวแบบสนุกสนานทุกคนนะครับอยากให้เที่ยวให้สนุกทุกเส้นทางเลยครับ ใน อี พี นี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับ อี พี หน้าโด่งจะพาทุกคนไปอัปเดตเส้นทางที่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้โด่งด้วยนะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับการเดินทางของทุกคนเราจะอัปเดตเส้นทางทั่วไทยไปด้วยกันครับ สวัสดีครับ
คุณกำลังมองหาของขวัญที่ไม่ซ้ำใครอยู่ใช่ไหมคะ วันนี้กับงานปั้นตุ๊กตาโมเดล ตุ๊กตาหน้าคล้าย ที่ให้คุณมอบให้กับคนพิเศษของคุณ ได้ในทุกๆวันนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวันเกิด วันครบรอบ วันแต่งงาน วันรับปริญญา วันเกษียณ และวันพิเศษของทุกคนในครอบครัว สนใจทักหาจอยได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณโฮค่าแคมเปอร์ทักกับทุกการเดินทางค่ะ ทุกท่านสามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้อัปเดตเส้นทางและเดินทางไปพร้อมๆกับพวกเรา รวมไปจนถึงท่านใดที่จะสนับสนุนช่องเรานั้น ตามข้อมูลที่เราลงไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ